ดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอุดอู Channel นะคะทุกคน ทุกคนก่อนอื่นกันใดนะคะ ก็ต้องแบบว่าขอโทษด้วยนะคะที่แบบว่าอ่า ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเราไม่ได้อัพเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันติดนะคะ เพราะว่าอ่าเตรียมตัวที่จะอ่าเข้าพิธีประดับยศนะคะเป็นวอลประดับยศวัทีรตีนะคะ แล้วก็ยุ่งเกี่ยวกับงานประจำแล้วก็เกี่ยวกับเอ่อ เรื่อง iPad ด้วยค่ะ พอดีว่าเราซื้อ iPad มาแล้วยังแบบดูยังงงงๆอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ติดแต่ส่วนมากจะติดกับเรื่องแบบว่าเอ่อเตรียมเตรียมตัวค่ะ การเตรียมประดับยศแล้วก็การทำงานประจำด้วยนะคะ ก็ต้องแบบกราบขออภัยจริงๆนะคะ ทุกคนวันนี้ค่ะ เข้าสู่ช่วงรีวิวนิยายฟิกนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเราจะมารีวิวเรื่องหนึ่งซึ่งจะบอกว่าเพิ่งเจอแล้วก็อ่านจบแล้วค่ะ แต่ว่าเราอาจจะ spoil นิดๆนิดๆหน่อยๆนะคะ ที่เหลือเคยคุณสามารถมันอ่านนี่เองได้นะคะ จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของ ilten อ่ะงงละสินั่นน่ะสิว่ามีคู่นี้ใช่ไหมมีค่ะพี่เท พี่ taeil กับพี่เตนนั่นเองนะคะ อ่านชื่อพี่คนโตพี่ใหญ่คนโตเนี่ยจะถูกไหมก็นั่นคืออีกเรื่องนึงนะคะ กลัวการอ่านผิดกันชื่อผิดมากๆเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ค่ะ กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะคะ ช่องอูอู Channel ด้วยนะคะ ยิ่งติดตามยิ่งกดไลค์ยิ่งกด subscribe มันเป็นกำลังใจของเราแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าคอมเมนต์แนะนำกันมาได้ค่ะว่าคุณจะให้เรารีวิวเรื่องอะไร หรือจะให้รีวิวเรื่องอะไร หรือว่าจะระบายอะไรให้เราก็ได้นะคะ หรือว่าจะสนทนาให้เราแบบว่าคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถแนะนำกันมาได้นะคะ มาค่ะเข้าสู่เรื่องนี้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เราไปเจอมานะคะแบบแบบว่าสนุกมากเลยทุกคน เนื้อเรื่องมันจะไม่ได้ซับซ้อนมันก็เหมือนแบบชูลงตัวละครทั้ง ตัวพระเอกกับนายเอกนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ซึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง อ้าย อ้ายนะคะ ilten นะคะ ภาษาจีนอะเราก็จะติดตรงสำเนียงที่แบบว่า ติดคำถ้าเราไม่กล้าออกเสียงตรงซอโซ่กับวอแหวนนะคะ เพราะว่ากลัวนั่นเองแต่ถ้าตัวตัวตัวอื่นได้ก็นี่ก็คืออ้ายอ้าย ไม่ใช่อ้ายนะคะแล้วอ้ายนะคะติดนิดนึงนะคะเรื่องนี้มันจะกินเกี่ยวกับ อ้ายนั่นคือพี่เตนนะคะก็คือ ชื่ออ้ายนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาจะมีเพื่อนชื่อ ขออนุญาตไปดูเนื้อเรื่องก่อนนะคะทุกคน ไม่ได้อะไรเลยนะคะ แค่ลูกสาวไม่อยากเลยอ๋อจะบอกว่าพี่ไอไอก็คือพี่ taeil นะคะเขาจะเป็นแบบว่าเอ่อ แอล จี บี ที คิว นะคะเออเขาเรียกกระเทยแต่เราจะเราจะเรียกสุภาพสุภาพว่า แอล จี บี ที คิว นั่นเองนะคะรู้เรียกว่า เกย์ เอ๊ะจะเรียกเกย์ก็ไม่ได้เนาะต้องเรียกว่าอะไร L G L L lesbian G gay L G T L G B B bisexual L G B T คิว อ่ะ สองตัวนี้น่าจะจำไปได้นะคะ น้องเรียกเขาแบบเกย์หรือไม่ก็แบบ เรียกว่า แอล จี บี ที คิว คิว นะคะเขาจะได้แบบสุภาพสุภาพนะคะ เขาจะบอกว่า เปิดมาตอนแรก พอเห็นชื่อตอนว่าเลิกบอกลงเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมทำไมแบบว่างงเลยแบบอะไรเกิดอะไรขึ้นอ๋อ อาเนี่ยเขาจะมีแบบว่าเออเขามีแฟนนะคะแต่ว่าเพื่อนๆทุกคนน่ะ เขารู้อยู่แล้วว่าแฟนเก่าอ่ะ ไม่ชอบแล้วก็ควงผู้หญิงไปทั่วนะคะแล้วทีนี้ เอ่อ น้องเฮชานเนี่ยเขาใช้ตัวละครชื่ออะไรนะ อันนี้พี่ไปพี่ไปป้ายป้าย อ่าทีทีก็คือโรเซ่พี่โรเซ่นั่นเองนะคะทีก็เป็นเพื่อนของพี่อายนะแล้วก็ ใครอีกนะ อ๋อฮาร์ดฮาร์ดเนี่ยคือเพื่อนนะคะที่แบบว่า ดูแลอ้ายดีมากนะคะจนคนอื่นเขาเข้าใจผิดว่า ฮาร์ดเนี่ยเป็นแฟนกับอ้ายทำไมมันดูแบบว่าหวงอย่างนู้นอย่างนี้อ่าจะ ฮาร์ดก็พูดว่าไม่ฉันผม กับอ้ายเนี่ยเป็นเพื่อนกันจริงๆรู้ไส้รู้พุงกันมาตลอดเลยนะคะแต่ผมจีบน้องจีบ เอวา เอวาไอวาน้องวานั่นเองน้องวาก็คือน้องหลินจินเอ นะคะทีนี้ประเด็นคือว่าอ้ายเนี่ย บอกเลิกแฟนเก่าแต่เราไม่ได้แบบว่าจำไม่ได้ว่าแฟนเก่าชื่ออะไรเนาะ แล้วก็ เหมือนแบบว่า ขออาศัยเพื่อนไปอยู่เฮ้ยอยู่ห้องใครสักคนนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฮาร์เนี่ยเขาจะสนิทกับรุ่นพี่เขาจะมีแบบแก๊งพี่ก็จะมีพี่นินนะคะเจได เจแล้วก็ไอนะคะไอเนี่ยคือพี่ taeil นะคะทามินคือพี่เทยงเจได ก็ชื่อก็เป็นแจงอูเจก็คือพี่เจนนี่นั่นเองนะคะจะบอกว่าสนุกจริงๆนะทุกคนแต่แต่แต่อ่ะ แต่ เขา จะมีชื่อที่แบบว่าอาจจะมีชื่อแบบว่าวงการแล้ว <laughs> คือคือ stage name แล้วก็จะมีชื่อจริงพี่ไอ ชื่อเขาอ่ะเขาชื่อพี่ไฟ แต่พอมันเป็น แอล จี บี ที เขาจะมี stage name ว่า ไอ เจได นะคะไม่แน่ใจว่าระหว่างเจมส์กับเจ นะคะอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่าเขาชื่อแบบว่าชื่อนี่แบบ จริงๆเขาชื่ออะไรเอาชื่อเจนชื่อเจนแต่เขาแบบว่า แต่เราติดติดคำว่าเจไดไปตลอดเนาะอืม ก็ประมาณนี้นะคะเรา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 อ่ะจะเราจะเล่าติดติดขัดเพราะว่า ที่ผ่านมาทุกคนเตรียมตัวตลอดทั้งแบบว่าเตรียมชุดเตรียมอุปกรณ์เตรียมรองเท้าเตรียมถุงน่องนะคะออกกำลังกายไหนจะงานงานประจำที่แบบว่าช่วงนี้เด็กก็จะสอบกลางปลายภาคแล้วเนาะมันก็เอกสารจะจะเยอะแล้วก็ไม่มีบางทีก็แบบว่าเออไม่ได้เวลาอัดคลิปเลยคือมาถึงห้องแล้วก็หลับเลยอะไรเงี้ยเรามียังมีเวลาอ่านแบบว่าตอนไม่กี่ตอนเองนะคะวันหยุดก็ไม่ได้หยุดนะคะไปผมเตรียมตัวนู่นนี่นั่นแก้กระโปรงแก้ชุดเอออะไรเออเตรียมอุปกรณ์ขัดรองเท้านู่นนี่นั่นสารพัดประโยชน์นะคะแต่จะบอกว่าเรื่องนี้อ่ะวนกลับมาได้อีกนิยายเรื่องนี้คุณอ่านได้เลยสนุกจริงๆทุกคนแล้วจะบอกว่าอ่านทีก็มือหงิกทีอ่ะทุกคน ไม่เชื่อจริงๆนะทุกคน อ่ะถ้าใครอ่านแล้วไม่สนุกไม่สนุกนะ คอมเมนต์มาได้เลยว่าโอ้ไม่เห็นจะสนุกเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เรารับประกันเลยว่าเรื่องนี้สนุกแน่ๆทุกคนมันแบบว่าอ่านทีแล้วแบบ สมมติว่า มันจะมีตอนนึงอ่ะทุกคนที่แบบว่า พี่ไออ่ะเอ็นดูนะคะแต่ปากแข็งแล้วแบบว่าไอ้จะปากแข็งทำไมทำไมไม่สารภาพรับไปเลยมีบางทีแบบว่าเอ็นดูน้องพี่ไออย่างเงี้ยก็แบบ เขินเขินจนมือหงิกบางทีก็แบบ ทำไมไม่มีแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันสนุกจริงๆทุกคนอ่ะทุกเรื่องที่เรารีวิวมาสนุกนะ อ่ะนี่ความคิดของเรามันคือสนุกทุกเรื่อง อ่าน writer ทุกคนตั้งใจเขียน สนุกอยู่แล้วค่ะแต่สำหรับถ้าสำหรับเราสนุกทุกเรื่อง นะคะแต่เนื้อเรื่องจะซับซ้อนยังไงนะคือให้ทุกคนลุ้นแต่ความรู้สึกเราคือจะถึงจะซับซ้อนยังไง เนื้อเรื่องสนุกนะคะตัวละครดีมันเล่าเรื่องแต่ละแต่แบบแต่ละเรื่องแต่ละตอนแต่ละตอนจะเป็นยังไง นะคะ อ่าเรื่องนี้นะคะนั่นคือ I It's เป็นนั่นเองนะคะฝากบนอ้อมอกอ้อมใจเรื่องนิยายเรื่องนี้ด้วยนะคะอู้ขายเก่งมากเลยเราเนี่ยเรื่องนี้สนุกจริงทุกคนอยากให้ทุกคนอ่านจริงๆสนุกมาก นะคะมันจะมีเรื่องของเจไดด้วยนะคะแต่เจไดของนักเขียนคนนี้อาจจะแบบว่ายังเขียนไม่จบนะคะแต่เราก็จะ spoil ให้ต่อเอ็นอีกนะคะวันนี้ก็จบการรีวิวเรื่องนี้อย่าลืมอ่านกันนะทุกคนอย่าลืมอ่านเรื่องนี้นะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่องนี้ด้วยนะช่องวูดอู Channel ด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน